มีการแชร์ในโลกออนไลน์ว่าพบสัตว์หายากที่ NBT
ที่จริงเจอแค่ไหน
เจอบนเขาท่าเพชรนะครับแต่เป็นสถานีเครื่องส่งของ
ค่ะ
NBT สุราษฎร์ธานีเรานี่แหละครับน้องยอมอยู่บนเขาท่าเพชรนะไอสัตว์ที่เราเห็นอยู่เนี่ยไปแฝงอยู่บนกรงลวดหนามนะครับน้องยอมของสถานีของเครื่องส่งนะครับแต่ตัวที่เราเห็นเนี่ยเป็นตัวพุงจง
อืม อืม ค่ะ อ่า
หรือพุงกระจงนะครับซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคล้ายกับกระรอกบินขนาดใหญ่นะครับแล้วก็พบม้างในบนเขาท่าเพชรเนื่องจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาท่าเพชรเนี่ยค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์แต่นองตัวนี้เนี่ยก็บินลงมาเนี่ยน่าจะร้อนลงมาครับแล้วก็ไปเกี่ยวสายลวดหนาม
ค่ะ อืม
และก็ที่สำคัญเลยก็คือที่พุงเนี่ยมีลูกเล็กน้องยิ่งอม
อ๋อมันจิงโจ้เลยเหรอ
อ่ามีลูกเล็กคือลูกเขาจะอยู่ใต้ท้องใช่ไหมครับ
อืม
และก็ที่น่าเสียใจคือตอนเนี้ยแม่เนี่ยเสียแล้ว
อื
และก็ลูกก็เสียแล้วนะ
ม โอ
เพราะคง้จะได้รับบาดเจ็บจากการไปเกี่ยวกับลวดหนามนะครับอ่ะก็มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ว่าพบสัตว์ประหลาดที่
ค่ะ
NBT ไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะครับเป็นนองพุงกระจงนะครับน่าเรื่องนองพุงจง
อ่า
คนใต้นี่จะรู้จักกันดีไม่มีใครทำร้ายกันนะครับจะเห็นกันบ่อยครั้งในสวนยางสวนปาล์มนะครับแล้วก็พบหมากในบนเขาท่าเพชรก็มีอยู่เยอะนะเพราะอุดมสมบูรณ์ครับ
ค่ะ เออตอนนี้เห็นรู้มีบางคนก็ว่าค้างคาวไม่อ่ะ
อ๋อบางคนสัตว์ประหลาดมากคนไม่เคยเห็นเราก็ไม่ว่ากันนะ
เออ นั่นแหละค่ะ
นะครับ